At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this
อ่าสวัสดีครับ ที่ซิ่งผ่านไปก็คือน้องฮามนั่นเองนะครับ มา น่าจะลองขี่ ที ทีวันนั้นเห็นลงรูปใน Facebook อยู่ Cervélo นะครับ แหม เตรียมไปแข่งรายการอะไรนะ ถ้าซ้อม ที ที แบบนี้ก็ เดาว่าจะเป็นชิงแชมป์ประเทศสนามสี่หรือเปล่า โคตรเร็ว สวัสดีครับ เตรียมซ้อม ที ที ไปไหนครับผม
วันนี้มาซ้อม ที ที ทำเซตครับ เตรียมลงสนามสี่ชิงแชมป์ประเทศไทยจังหวัดกำแพงเพชรครับผม สิ้นเดือนพฤษภา
อ่า เมื่อกี้เราซ้อมอะไรครับ เป็นเซตแบบไหน
ประมาณเอ่อ tempo ครับ ก็โซนสามปลายปลายๆ
อืม
ครับผมประมาณสองร้อย สองร้อยแปดสิบ สองร้อยเก้าสิบ วัตต์แช่ห้านาที
อ่าครับ
ครับผมคน
แล้วก็พัก
แล้วก็พักห้านาทีครับ
อ่าครับ
ครับผม recovery
อันนี้เป็น Cervélo รุ่นอะไรเอ่ย
อันนี้เป็น Cervélo พี ห้า ครับ ตัวตัวท็อปสุดของ ที ที ของ Cervélo แล้ว
อันนี้ห้ามลงครับไปแข่งนี้ลงในนามทีมอะไรครับ
อ่า Woodland Cycling ครับ
อ่า Woodland โอเค
ใช่ครับผม ก็ลงสองรายการมีมี ที ที แล้วก็ road race ด้วยปีด้วยครับผม
อ่า ที่กำแพงเพชรนะครับ จริงๆเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ก็น่าจะไปแหละ
ได้เลย
อ่าแต่พี่ก็ลงแค่ road race อย่างเดียว
ครับผม รุ่น Master
ใช่ใช่
ครับผม Master เหมือนกัน
ก็สี่สิบ สี่สี่สี่สิบสี่เก้าของฮามก็เป็นสามสิบ
ครับผมสามสิบครับผม
อ่า
Life lessons come one in a dozen. The other eleven get something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed.
เร็ว เกิน
Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
เหนื่อยเลย น่าจะพอได้โอเค อยู่ที่สกายเลนครับวันนี้มาปั่นซ้อมเหมือนเดิม แล้วก็วันนี้ปั่นกับน้องโบ๊ทจากทีมรู้ใจนะครับ
สวัสดีครับ โบ๊ทครับ
ครับผม ไหนๆเจอแล้วก็ถามน้องโบ๊ทหน่อยอ่าวันนี้วันนี้โบ๊ทซ้อมอะไรยังไงครับ
ข้อซ้อมเป็นโซนสองเกือบเกือบโซนสามครับวันนี้
อ่า
เป็นนานหน่อยยี่สิบนาทีครับ
ครับ
กระตุ้น ก่อนแข่ง
ยี่สิบนาทีนี่เรากำหนดวัตต์ power อะไรยังไงบ้างครับ
ยี่สิบนาทีนี้ก็ประมาณ สองร้อยสามสิบครับ ถึงสองร้อยสี่สิบ
อ่า
ให้คุมนิ่งๆครับ ไม่ให้ power เราสูงไปหรือต่ำไปครับทำให้มันแบบนิ่งที่สุด
อ๋อ ครับ
ใช่ครับ
สองร้อยสามสิบวัตต์ยี่สิบนาที
ใช่ครับ
แล้วแล้วพอจบจบยี่สิบนาทีแล้วไงต่ออ่ะ
แล้วก็พักยี่สิบนาที แล้วก็ทำอีกยี่สิบนาที
อ๋อ อ๋อให้ให้ครบสี่ครั้ง
ใช่ครับ
อ๋อโอเคถ้าซ้อมเสร็จมันจะได้ประมาณกี่ชั่วโมงครับ
วันนี้ก็น่าจะประมาณสามชั่วโมงครับ
อืม
ไม่เกินนี้
แล้วโดยเฉลี่ยเนี่ยอาทิตย์หนึ่งเราซ้อมหมายถึงว่าถ้าทั้งอาทิตย์เนี้ย เราควรจะต้องซ้อมให้ได้สักประมาณกี่ชั่วโมงครับถ้ารวมแล้ว
ผมซ้อมประมาณยี่สิบประมาณนี้ครับยี่สิบชั่วโมง
ต่ออาทิตย์
บวกบวกใช่ครับ
โอ้ ก็คือเท่ากับว่าวันหนึ่งเนี่ยอย่างต่ำก็ต้องมีสามชั่วโมง
ใช่ครับ
อืม
สามชั่วโมง บางวันก็สี่บ้างครับ
อันนี้คือก็จะเป็น ชีวิตการซ้อมของมืออาชีพนะครับ ยี่สิบชั่วโมงนี่แบบ โอ้โหอย่างพี่เนี่ย สิบสองชั่วโมงนี่ก็ เอียดแล้วนะ คือถึงจะว่างว่างพอที่จะซ้อมได้มากกว่านี้ก็แบบ ร่างกายก็จะไม่ไหวแล้ว
สามชั่วโมงตอนเป็นเด็กๆก็เหนื่อยนะครับ
อ่าครับ
นี่มาวันละสี่ อ่า
ตอนนี้บอยอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบเอ็ดครับ
ก็ยังนับว่าเป็นอยู่ยี่สิบสามป่ะ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
อยู่ในยูยี่สิบสามแล้ว
ก็คือถ้าโบ๊ทแข่ง ไปแข่งชิงแชมป์ประเทศเนี่ยก็จะอยู่ใน อ่าในรุ่นที่เป็นยูยี่สิบสาม
ใช่ครับ
อ่า ปกติ ในทีมเขาแบ่ง แบ่งคนไปแข่งอะไรยังไงอะครับพอจะบอกได้ไหมเอ่ย
โค้ชปีเตอร์เขาจะเป็นคนคัดครับ
อ่าครับผม
ว่าควรจะไปขี่งานไหน
อืม
ดูความฟิตร่างกายอะไรเงี้ยครับ
อ๋อก็คือว่าที่เราซ้อมๆเนี่ย อ่าปีเตอร์เขาก็จะรู้ว่าเอ้ยเราซ้อมแบบนี้เป็นยังไง
ใช่ครับ
ความฟิตโอเคไหมอะไรอย่างนี้
ใช่ครับ
คือมันก็เป็นเหมือนแบบ เป็นหน้าที่ที่เราต้องรับผิดชอบเนาะ
ใช่ครับเป็นเหมือน เหมือนงานงานงานหนึ่งเลยครับ
อ่า
เราต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุด
คือว่ากันตรงๆมันแบบ มันปล่อยไม่ได้เนาะก็ต้องพยายามพัฒนาตัวเองขึ้นไปอีก
ใช่ คนอื่นเขาก็ต้องพัฒนาเหมือนกันครับ เราก็ต้อง ขยัน
อ่าครับ
มีวินัยด้วย
เดี๋ยวโบ๊ทมีแข่งอะไรครับเร็วๆนี้
มีชิงแชมป์ประเทศไทยครับ
อ่า
สิ้นเดือนนี้แล้วก็ไปต่อที่จีนเลยครับ
อ่า โอเค พูด ปั่นไปคุยไปแล้วพี่เหนื่อยแล้ว <laughs> ขอพักก่อน เดี๋ยวโบ๊ทก็ปั่นต่อเนาะ
ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวพี่น่าจะขอตัวออกไปก่อน วันนี้ก็ขอบคุณโบ๊ทมาก นะครับ
ยินดีครับ
เอ่อฝากอะไรให้นิดนึงสิว่าแบบติดตามอะไรยังไงแนะนำอะไรนิดหน่อย
ติดตามได้ที่ Instagram นะครับ
ครับ
พี อาร์ ดี underscore boat ครับ
ครับผม โบ๊ทก็สู้ๆเดี๋ยวมีแข่ง ชิงแชมป์เนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็เดี๋ยวไปที่จีน
ใช่
อันนี้เราก็ติดตาม ง่ายๆก็เพจรู้ใจอะไรอย่างนี้ได้
ใช่ครับ
อ่า
เพจรู้ใจครับ Online Insurance ครับ
โอเคครับรู้ใจ Online Insurance นะครับฝากติดตามกันด้วย โอเคเดี๋ยวพี่ขอตัวก่อน
ครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ โอเคผมออกมาจากสกายเลนแล้วนะครับ เออ เวลาทำเซตไปด้วยอะไรอย่างนี้มันพูดลำบากนะครับมันแบบมันเหนื่อย มันหายใจไม่ทันคือมันหายใจทันได้แต่ว่า หัวใจมันจะขึ้นแล้วพอหัวใจขึ้นมันก็โซนเกินไงก็เลยแบบไม่ค่อยจะได้พูดอะไรก็ คุยกับน้องโบ๊ทไปนะครับ จริงๆก่อนหน้านี้ก็มีคุยกับน้องฮามช่วงนี้ก็พยายามเร่งความฟิตนิดนึงนะครับความฟิตตกเพราะว่ามีช่วงหนึ่งคือ เหมือนร่างกายมันจะป่วยนะ แต่มันก็ไม่ป่วยแต่ว่าความแข็งแรงอะไรมันก็หายไปนะครับ ปั่นกลับบ้านไม่ดิหาอะไรกินก่อน ช่วงนี้ซ้อมแบบพอซ้อมตามโปรแกรมได้แบบครบๆมันจะรู้สึกหิวมากเลยไม่รู้ทำไม เหมือนแบบมันเผาผลาญแบบพอดีอะไรอย่างงี้มั้ง